ว่าอะไรตก ทั้งวี่ทั้งวัน รถติดตั้งแต่ เขาใหญ่ ถึงวังน้อยตก วังน้อยฝนตกแรงเลยทุกคน น้ำท่วมเลย ท่วมคู่ขนาน ขับรถมาเจอฝนตั้งแต่เขาใหญ่ รถแม่งยังติด ควรจะกลับ มาถึงนี่ไวๆสักหน่อย6 โมงเหมือนเดิม แล้วตอนนี้ดูทรงเนี่ยไปพลอยไปพลอยอ่ะทุกคนอ่ะดู น่าจะ ดูว่าจะตกทั้งคืนอ่ะดูมาหาข้าวกินไม่ได้เลยวันเนี้ย ไม่จะกิน ตามสั่งกินอะไรก็ปิดฝนมันตก เลย กินขนมปังกับนมก็ได้วะลองท้อง นะทุกคนช่วงนี้ ฝนตก พายุเข้ามันก็ อย่างว่าเนาะ นะ กินอะไรก็กินได้นะกินเพื่ออยู่ กินรองท้องไปก่อน แล้วก็ไปกิน พร้อมลูกพร้อมเมียที่บ้านแล้วกัน แต่ก็ต้องกินก่อน หิว คิดดูนะรถติดตั้งแต่ เขาใหญ่ ไม่ใช่อะไรหรอกแต่ที่ว่ารถติดมัน ตรงระหว่างมวกเหล็ก ขึ้นไปหากลางดงอ่ะมันจะเป็นภูเขาเป็นอันนี้อยู่อ่ะ ขาไปโคราชนะ รถเก๋ง สงสัยไปชนตูด รถบรรทุกมั้ง ทรงคล้ายๆยาริสเลยแต่ไม่รู้นะเพราะว่าตอนผมมาถึงอ่ะมันไหม้เกรียมไปหมดแล้วเหลือแต่โครงรถ อันนั้นแหละคือต้นเหตุของรถติดคือรถฝั่งผมลงมากรุงเทพอ่ะ ติดมาตั้งแต่ หน้า ปั๊มพีทีเขาใหญ่อ่ะ ตั้งแต่นู่นเลย มาถึงตรงเนี้ย ตรงไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมวกเหล็กเนี่ย มันไม่มีผมก็นึกว่าเกิดอุบัติเหตุมันไม่ใช่ พวกชะลอดู รถที่มัน ที่มันไหม้อ่ะที่ว่ารถชนอ่ะมันแล้วมันไหม้อ่ะ หายชิบหาย ไอ้เราก็ โอ้ปวดแข้งปวดขามาตั้งแต่ไกล อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวลองห้องหน่อยก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ